ยานังนันทิวัตโน เอ วังตวังวิจโย โห อิจยังโกจยมังคะเล ปะปาจิตาปัลลังเก เต ปะตะวิโป คะเร อภิเส เก ตาปะโพ ตา นัง คา ปะโต ปะโม ตติโสนาค ตังสุมัง สุปา ปาตังโสโม ติตังสุขโน สุมาโห โต ยะโสเยตังพระมจา ริโสปะตังเกนัง เกนัง มโน กัมมังมณี เวเต ปะทา เกนะ ปะทา เกนะ นิกาตาวานาล ตาเต ปะ ปา กิเน จยันโต โพธิยาโม เล กยานังนันทิวัตโน วังตวังวิจโย หิจยาโตจยมังคะเล อปาราชิตาปาลังเก เต ปะตะวิโป คะเล อภิเส เก พระพุทธา นังอาคา ปะโต ปะโม ตเตโสนา ตังโสมังคลังโสปา ตังโส เตตังโสกโน โสมาโว โต จะโสเย พระมจาริโสปตากินัง ยะกัมมังวาจา มังปทากินังปทา กินังมโน กัมมังปณิ เต ปทา กินัง เทนา นิกาตาวานล ตาเต ปทา กิเน สเปโพ ตา พลัง
อ่า
อา
ครับเดี๋ยวเชิญท่านผู้ว่าอ่าท่านสุธีทองแย้มนะครับและภรรยาปัก
คา เต
ตอนนี้เกียรติสายสิญจน์อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว นะร้อนนะอ่าหลบก่อนนะลูกเออเชิญเลยนะท่านอ่าตากล้องไปไหน
เอาเอานิมนต์พระคุณเจ้านิมนต์ครับงานในวัดก็มีอยู่นิมนต์เลยครับ
อ่า
เอารวยรวยรวยสาธุ
ครับไปครับไป อ่า รวย รวยรวย เฮงเฮงสุขภาพแข็งแรง ครับสาธุสาธุจ้าแม่จ๋า อ่าสาธุสาธุ อ่าคุณเจง ส่งผู้ว่าก่อน อ่าขอบพระคุณนะครับท่าน อ่าผู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห สาธุนะสาธุ อ่าโอเคอ่าเอาเดี๋ยวจับเดี๋ยวแป๊บนึง